เนื่องจากเมื่อวานเนี่ยเป็นวันเสาร์ขึ้น5ค่ำ เขาเรียกดิถีอมฤตโชค
อือฮึ
อมฤตโชคก็เรียกว่าคือเสาร์ห้านั่นเองแต่ว่าถ้าเสาร์ห้าเต็มตัวต้องตรงเดือน
อือฮึ
5ทีนี้ไม่ตรงเดือน5เป็นเดือน
อือฮึ
8ในหลักดิถีเขาก็ใช้การถือว่าอมฤตโชควัดท่าซุงก็มีพิธีพุทธภิเษก
อือฮึ
วัดวารามต่างๆมีจัดกันหลายที่เป็นมงคล
ครับ
ก็ถือว่าศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ทีนี้ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็ถือว่าถ้ายังไม่อรุณเนี่ยก็ยังนับเป็นวันเก่าอยู่คือวันเสาร์
อือฮึอือฮึ
ผมก็ไปถึง ศาลท้าวเวสสุวรรณสูรเนี่ยก่อน6 โมงเช้า
อือฮึ
ไปอาราธนาอัญเชิญบารมีถือว่านับเนื่องในวันเสาร์ขึ้น5 ค่ำเหมือนกันแล้วก็
อื ม
ไปอธิษฐานที่ หน้าประตูวัดสุทัศน์เทพวรารามอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็วิ่งไปงานที่ต้องรับงานไว้ก็คืองานวัดท่าเสา
ครับ ครับ
สมุทรสาคร ก็ได้พระอาจารย์เก่งพระครูสังรักษ์สมพงษ์
ครับ
นะครับก็ อธิษฐานให้แล้วก็พระเจริญพุทธมนต์อีก9 รูป
อื ม
เราก็ตั้งบวงสรวงอัญเชิญรูปท้าวเวสสุวรรณสูรนี่บวงสรวงใหญ่เลยเพราะว่าในงานนะเขาจัดบวงสรวงแล้วเชิญผมไปบวงสรวงผมก็ไหนไหนไหนบวงสรวงแล้วก็เอารูปท้าวเวสสุวรรณสูรที่เราอัญเชิญจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยไปตั้งเป็นมงคลในพิธีให้เขา
ครับ ครับผม ครับผม
เสร็จจากงานวัดท่าเสาก็สำคัญที่สุดเลยมาปิดท้ายที่พระอาจารย์ชนรงค์ติขยาโนวัดเรากรุงเทพมหานครว่าอะไร
อือฮึ
ด้านหน้าเป็นรูปของพระกริ่งพระไภษัชคุรุต้องได้พระที่มีความรู้ความสามารถและเข้าใจอย่างยิ่งในเรื่องของพระไภษัชคุรุหรือพระกิ่งเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ว่าเสกให้เป็นพระไภษัชต้องเสกยังไง
อือฮึอือฮึ
เพราะว่าพระถ้าพูดถึงเอาตามความจริงเราไม่ได้ว่านะ พระไทยหลายๆองค์ลูกศิษย์ทำรูปพระกริ่งไปท่านเสกแต่ท่านไม่เข้าใจว่าเป็นรูปอะไร ท่านไม่ได้รู้จักพระไภษัชคุรุท่านก็เสกเป็นพระพุทธทั่วๆไป ดังนั้นก็จึงต้องหาสืบสายอาจารย์ที่เกี่ยวข้อง ในพระไภษัชคุรุที่ในเมืองไทยเนี่ยผมว่าอาจารย์ชาญณรงค์บ้านเราอันดับต้นๆเพราะท่านสืบสายอาจารย์สวัยวรัชนัดดารามกรุงเทพมหานครแล้วก็ท่านก็ยังมีความเกี่ยวเนื่องใกล้ชิดสนิทสนมกับทางวัดสุทัศน์เทพวราราม
อือฮึ อือฮึอือฮึ
ถือว่าเป็น พระคณาจารย์มือเก่าของวงการ
อือฮึอือฮึอือฮึ
แล้วก็ท่านเป็นพระที่เข้าถึงง่าย
ครับ
ไม่ถือเนื้อถือตัวอะไรเป็นพระที่มีเมตตามากแล้วก็มาปิดท้าย
อือฮึอือฮึ
<coughs> เอาเป็นเคล็ดว่าให้พระที่มีเมตตา
อือฮึ
แล้วก็พระที่สืบสายวิทยาคมทั้ง ฝ่าย วิชาก็คือได้จากหลวงพ่อสวัย
ครับ
วัด ราชนัดดากรุงเทพมหานคร แล้วก็ฝ่าย วิมุตติเนี่ยได้จากหลวงพ่อไหมบูล
อือฮึ
วัดโพธิกุลจังหวัดตาก
อือฮึอือฮึ
องค์นี้เนี่ยถือว่าอาจารย์ชาลงนี่ถือว่าได้ทั้ง มีสืบสายทั้งฝ่ายวิชาฝ่ายวิมุตติ
ครับ
พระครบเครื่องเป็นวิหายากบางองค์เนี่ยเรียนแต่คาถา
อือฮึ
ได้แต่วิชาแต่จิตไม่ถึง
อือฮึ
บางองค์นี่ นั่งกรรมฐานจิตถึงแต่ไม่ได้เรียนวิชา
อือฮึ อือฮึ
มันก็เหมือนกับว่าไม่ครบเครื่อง
อือฮึ
อาจารย์ชลงว่าเรานี่ครบเครื่อง
อือฮึ
ก็มาปิดท้ายที่ท่านแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีพระเนี่ยส่วนหนึ่งก็ มอบให้คุณสรโชติเอาไว้ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็มอบแต่ว่าทางอาจารย์ชลงไว้ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากล่าวนมัสการมา อะไรกับท่านได้นะครับ อินะภูมาสีพระสติรันตรังละพระสุขังพุทธเมละพระสุขังพุทธเตสิทธิรวย
รวยรวยรวยครับรวย